และค่ะคราวนี้มาติดตามผลการแข่งขันของนักขับลูกครึ่งไทยนอร์เวย์กันบ้างค่ะซึ่งต้องบอกว่าเขาค่อนข้างจะพอใจกับผลงานการขับของเขานะคะหลังจากที่เข้าไปร่วมสังกัดใหม่กับอินเตอร์เวทเทนนะคะเพราะว่าสามารถทำเวลาได้ดีขึ้นค่ะโดยสามารถขยับอันดับขึ้นมาอยู่ในกลุ่มกลางได้จากการแข่งขันสนามล่าสุดที่สนาม Silverstone ประเทศอังกฤษค่ะ การแข่งขันรถยนต์ทางเรียบรายการ Formula Renault Euro Cup สองพันสิบเอ็ด สนามที่ เก้า และสนามที่ สิบ นะคะทำการชิงชัยเมื่อวันที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาที่สนาม New Silverstone Circuit สหราชอาณาจักรค่ะ ผลการแข่งขันรายการดังกล่าวนะคะมีแซนดี้ นิโคลัส ตูวิก ยอดนักขับหนุ่มวัย สิบหก ปีตัวแทนประเทศไทย ลงทำการแข่งขันค่ะ ซึ่งในสนามนี้ก็นับเป็นการร่วมงานครั้งแรกของนักขับลูกครึ่งไทยนอร์เวย์รายนี้ กับต้นสังกัดใหม่อย่างอินเทอร์เวทเทนค่ะ ทีมแข่งชั้นนำของยุโรปนะคะ ซึ่งแซนดี้และทีมงานก็ต้องเจอกับศึกหนักตั้งแต่การซ้อมรอบเช้าในวันศุกร์ค่ะ หลังจากที่รถยนต์ของแซนดี้เกิดอุบัติเหตุจนได้รับความเสียหายพอสมควรนะคะทำให้เหลือโอกาสซ้อมเพียงแค่รอบบ่ายเท่านั้นค่ะ แต่ว่าทีมงานก็สามารถทำการซ่อมรถให้กลับมาพร้อมได้อย่างรวดเร็วค่ะโดยแซนดี้ก็สามารถทำผลงานที่ดีใน qualify ของสนามที่ เก้า นะคะ นักขับตัวแทนประเทศไทยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการออกสตาร์ทจาก grid ที่ ยี่สิบหก ทำเวลาตามหลังตำแหน่ง pole position เพียงแค่ สอง วินาทีเท่านั้นค่ะเริ่มการแข่งขันในสนามที่ เก้า ท่ามกลางสภาพอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ และมีเม็ดฝนโปรยปลายลงมาอย่างต่อเนื่อง โดยแซนดี้ออกตัวได้ดีค่ะ ขยับขึ้นมา สาม อันดับค่ะ ต่อมาเมื่อฝนเริ่มตกหนักขึ้นนะ ก็ส่งผลให้แซนดี้เสียจังหวะทำให้เกิดรถหมุนค่ะ และก็ตกลงไป สาม อันดับค่ะ แต่ว่าหลังจากนั้นก็สามารถกลับเข้า track นะคะ นักขับก็สามารถที่จะไล่แซงคู่แข่งและทวงอันดับคืนมาได้ค่ะ จนกระทั่งจบการแข่งขันได้ในอันดับ สิบเก้า จากรถทั้งหมด สามสิบแปด คันค่ะส่วนในวันที่สองนะคะจากเกมที่ Silverstone ซึ่งเป็นการแข่งขันในสนามที่ สิบ แซนดี้ได้เริ่มเกมใน grid ที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ แต่ก็พลาดในจังหวะออกตัวค่ะทำให้ร่วงลงไปหลายอันดับ แต่นักแข่งไทยก็ยังคงมุ่งมั่นและพยายามอย่างหนักเช่นเคยนะคะ ก่อนที่จะไต่ขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบสาม ค่ะ แต่ว่าโชคไม่ดีค่ะ เมื่อรถของแซนดี้ถูกชนเข้าที่ด้านข้างทำให้ปีกหน้ารถได้รับความเสียหาย ส่งผลนะคะทำให้ได้ดีที่สุดเนี่ยเพียงแค่ประคองตัวให้จบการแข่งขันในอันดับที่ ยี่สิบสอง เท่านั้นค่ะ หลังจบการแข่งขันนะคะยอดนักซิ่งหนุ่มตัวแทนประเทศไทยก็เปิดใจค่ะว่าค่อนข้างจะพอใจกับผลงานกับทางต้นสังกัดใหม่นะคะซึ่งในสนามนี้ก็สามารถเกาะอยู่ในกลุ่มกลางของการแข่งขันได้ค่ะ แต่ก็ต้องยอมรับค่ะว่าศึก Formula Renault Euro Cup เป็นงานที่ยากมากค่ะ โดยจุดมุ่งหมายในปีนี้ก็คือการเก็บเกี่ยวประสบการณ์และเรียนรู้ รวมทั้งฝึกฝนให้ได้มากที่สุด เพื่อนำไปสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้ในฤดูกาลหน้าค่ะ ก็คือการขยับขึ้นสู่กลุ่มหน้าของการแข่งขันให้ได้ค่ะ
ครับ
สำหรับการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบนะรายการ Formula Renault Euro Cup สอง พันสิบเอ็ด สนามถัดไปนะคะ จะทำการชิงชัยกันในวันที่ สิบเจ็ด และ สิบแปด กันยายนค่ะ สถานที่ก็คือที่สนามพอริคาร์ดเซอร์กิตประเทศฝรั่งเศสนั่นเองค่ะ
ครับ
ต้องเอาใจช่วยนะ ปีนี้ทำผลงานได้ดีเขาบอกเป็นการเรียนรู้ ปีหน้าเอาใหม่เขาบอกว่าตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าจะขึ้นสู่กลุ่มผู้นำได้อย่างแน่นอนค่ะ
ครับ ก็อย่าลืมเชียร์เขาด้วยนะฮะกับกิจกรรมแล้วก็การแข่งขันที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับกับ
ค่ะ
Formula Renault Euro Cup นั่นเองครับแต่ว่าตอนนี้